รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี ชีวา Music and Record ฟังดนตรีเถิดชื่นใจ บ้านชีวาชาเล่ บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพบกับผมอาจารย์เชี่ยวนะครับเป็นประจำทุกบ่ายสองสบายครับ ผมอยู่ที่ ชีวาโคซี่ครับซึ่งเป็นร้านอาหาร slow food นะครับ แล้วก็ที่นี่เราทำชีสเองครับ เรามีพิซซ่าที่อร่อยมากนะครับ เรามีข้าวหอมใบบัวนะครับเป็นอาหารย้อนยุคทั้งหมดอยู่ที่นี่ครับ เป็นอาหารที่นอกจากคุณภาพดีแล้วเนี่ยก็ยังเป็นอาหารที่เก็บอดีตความทรงจำของผมในวัยเด็กนะ ที่ผมเคยทานกับคุณย่าผมคุณยายผมคุณแม่ผมก็เอาเมนูที่นี่ครับ ส่วนซ้ายมือผมนี่เป็นชีวาสตูดิโอครับ ก็ เป็นที่แหล่งรวม สถาปนิกเก่งๆนะครับ วิศวกรเก่งๆนะครับ interior เก่งๆที่นี่ครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ สนุกสนานมากครับ เพราะเราได้ไปเปิดงานแสดงนิทรรศการนะครับ Life Begins at sixty นะครับซึ่งเป็นผลงานของผมเองครับ ที่หอศิลป์พระพรหมวิจิตรนะครับ ผมได้ ไปเยี่ยมวังท่าพระนะครับ ที่ผมอยู่ที่นู่นมา สามสิบกว่าปีไม่น่าเชื่อนะครับสวยงามมากเลยตั้งแต่เรียน คณะสถาปัตยศิลปากรครับ จบมาก็มาเป็นอาจารย์ต่อนะครับจนกระทั่ง หกสิบปีครับ วังท่าพระ เป็นตักศิลาครับ ผมได้ไป กราบ อาจารย์ศิลป์พีระศรีครับ Professor โปรจีผู้ก่อตั้งมหาศิลปากรนะครับ ผมได้ไปเยี่ยมชมสวนที่สวยมากเลยนะครับสวนแก้ว สวนขวัญครับผมได้ไปเยี่ยมชมศาลาดนตรีที่สมเด็จครูท่านทรงงานอยู่นะครับ ผมได้ดื่มด่ำกับ นาสโตรเจีย ความทรงจำในเยาว์วัยแสนสุขของผม ผมค้นพบ Serenity คือความสุขสงบสันติครับ หลังจากนั้นเราก็มีการจัดนิทรรศการครับก็ต้องขอบคุณ บรรดาครูบาอาจารย์นะครับ นักศึกษานะครับ ตรีโทเอกนะครับ ก็มาเยี่ยมชม การแสดงนิทรรศการผลงานกันนะครับ เป็นประโยชน์ครับ เป็นองค์ความรู้ที่ ตกผลึกครับ จากการทำงานมา สามสิบ ปีนะครับ ที่เราทำอสังหาริมทรัพย์มากว่า หกร้อย โครงการครับ ผมไม่เคยอายครับที่บอกว่าที่เราผ่าน หกร้อย โครงการเลยครับเต็มไปด้วยความ สุขและความทุกข์ครับ มีทั้งสมหวังผิดหวังชีวิตก็เป็นอย่างนี้ครับ แต่ทุกครั้งที่คุณรู้สึกสมหวังผิดหวังเนี่ยครับ เราจะเริ่มต้นใหม่ นะครับ เราจะเริ่มต้นใหม่ come back กลับใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เรียกว่า Nostalgia และ Serenity ครับ องค์ความรู้นี้ จะต้องถูกเผยแพร่ไปครับ จะต้องไม่จบที่ตัวผม หกร้อย โครงการที่เราทำอสังหาริมทรัพย์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการขนาดใหญ่หลายพันล้านนะครับจนกระทั่งบ้านเล็กๆ ราคาไม่กี่แสนบาทนะฮะล้วนแต่มีนัยยะ ที่สำคัญทั้งนั้นเลยครับ เป็น foundation หมายถึงว่าเป็นฐานรากของการก้าวไปในอนาคตครับ บรรยากาศ ของการแสดงงานก็ไปเยี่ยมชมครับสนุกมากเลยนะครับ ท่านครับผมอยู่ที่มหาศิลปากร วังท่าพระครับ จริงวังท่าพระเนี่ยที่นี่เนี่ย เป็นแหล่งรวมศิลปิน artist มาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีครับ ที่นี่ก็อยู่มา สองร้อย กว่าปีแล้วครับ ข้างหน้าผมนี่คือ อนุสาวรีย์ของท่านอาจารย์ศิลป์พีระศรีครับ ท่านมีอมตะวาจาว่าพรุ่งนี้ก็สายเสียแล้วนะครับ อาจารย์ศิลป์เนี่ยเป็น คนอิตาลีเป็น professor ครับ professor ฟลอรจีส ท่านมาจากเมืองฟลอเรนซ์ที่อิตาลีครับ นี่คืออนุสาวรีย์ท่านนะครับ ที่วังท่าพระเป็นแหล่งศูนย์รวมของช่างสิบหมู่ครับ ช่างเหล่านี้เนี่ยสร้างวัดสร้างวังครับ ที่นี่คือสกุลช่างครับมหาศิลปากรเนี่ยสำหรับผมแล้วมีอายุ สองร้อย ปีนะครับ เราได้สร้างอะไรมากมาย ผมเป็นส่วนหนึ่งที่นี่ครับ ผม จะพาแฟนๆเนี่ยไปเยี่ยมชมวังท่าพระนะครับ พาไปเยี่ยมชมที่พักอาศัยของสมเด็จครูนะครับกรมพระยาฤทธิ์นายช่างใหญ่นะครับ ซึ่งท่านได้ประกาศโลกรู้ว่าคนไทยนี่เก่งเหลือเกินนะครับ พระนางจักรีมหาปราสาทครับ ข้างล่างเป็นบาร็อก แบบ ยุโรปนะครับแต่ข้างบนเนี่ย เป็นมณฑปทรงจอมแหฝรั่งตกใจเลยครับว่า สั้นนี่ disruptive innovation จริงๆเลยครับ ไปเยี่ยมชมวังท่าพระครับ ครับบริเวณนี้เป็นบริเวณที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ เป็นหอศิลป์ของมหาศิลปากรครับ เป็นท้องพระโรง ที่กรมหลวงเจษฎาบดินทร์เนี่ยท่านว่าราชการที่นี่ครับ สมัยนั้นเรียกว่าท่านพระเจ้าสัวทำการค้าระหว่างสยามประเทศกับนานาชาติครับอารยประเทศกับจีนกับ อาณานิคมของยุโรปครับส่วนข้างหลังเนี่ยเป็นอาคารที่ทันสมัยมากเลยนะครับ สร้างเมื่อมาสักสี่สิบปีที่แล้วนะครับ โดยท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุริยารัตนพฤกษ์ตอนนั้นเนี่ยรับเอาความ modern นะครับแบบคอบูซิเอหรือคอบูเซียนนะครับเข้ามานะครับแต่เราเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยผสมกลมกลืนกัน อย่างกลมกล่อมครับ อาคารสมัยต้นรัตนโกสินทร์ร้อยกว่าปีที่แล้วกับอาคารเมื่อสี่สิบปีที่แล้วผสมกลมกลืนกันนี่นี่ครับคือเสน่ห์ของศิลปากรครับ ข้างหน้าผมนี่เป็นประติมากรรมของศาสตราจารย์ชลูด นิ่มเสมอครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่ผมให้ความเคารพเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ศิลป์พระศรีลูกศิษย์รุ่นแรกครับ แต่ที่น่าทึ่งคืออย่างนี้ครับ ข้างหน้าผมเนี่ย เป็นสไตล์ไทยแท้ๆเลย นะครับ ซึ่งเป็นท้องพระโรง ของ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์นะครับผสมผสานกันมีทั้งฝรั่ง ทั้งจีนทั้งไทยนะครับ นี่แหละคือเสน่ห์ของของศิลปากรซึ่งเราบอกว่าเป็น melting pot หมายถึงอะไรฮะ เป็นหม้อต้มซุป ที่ยอดเยี่ยมครับ มีความหลากหลายแล้วก็เปิดรับนะฮะ เป็น disruptive innovator อยู่ตลอดเวลาครับ ชมสวนครับสวยมากเลย นี่คือศาลาแบบขนมปังขิงแท้ๆครับ ซึ่งมีอายุเป็นร้อยปีครับแล้วก็ได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดีเยี่ยมเลย อาจารย์ประเวศท่านบอกว่าที่เราเห็นตรงนี้ครับ คือครูใหญ่ และเป็นครูใบ้ครับหมายถึงอะไรฮะหมายถึงว่าครูที่พูดไม่ได้ครับ แต่เป็นครูใหญ่นะครับเราเรียนรู้ proportion scale detail ต่างๆที่นี่ครับ คณะผมนี่เป็นงานประติมากรรมชั้นเยี่ยมของประเทศครับโดยท่านศาสตราจารย์เขียนยิ้มสิริครับครูทิพย์นะครับ เป็นการผสมผสานระหว่างความเป็นไทยกับความเป็นสากลครับอาจารย์เขียนเนี่ยเป็นศิษย์เอกของท่าน ศาสตราจารย์ศิลป์ปริยศรีครับสุดยอดมากชิ้นนี้ครับ สวน แก้วนะครับจริงๆมีสวนขวัญนะครับ คู่กันนะครับดูต้น ลั่นทมต้นนี้เด็กครับ นะฮะตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่ละแต่ผมยังเรียกว่าต้นลั่นทมอยู่นะครับ สวยเหลือเกินอายุนี่ก็น่าจะสองสามร้อยปีแล้วนะครับตอนนี้มีงานของอาจารย์เขียน นะครับ มีทางเดินที่ คดเคี้ยวนะครับมันจะแปลกใจว่าที่สวนนันทอุทยานเนี่ยจะมีกลิ่นของที่นี่อยู่ครับ แล้วเชื่อไหมครับว่าในอดีตเมื่อร้อยปีที่แล้วครับสมเด็จครู ท่านทรงดนตรีไทยที่ตรงศาลานี่นะครับ ตรงนี้ครับแล้วทุกคนก็มานั่งตรงนี้
ดินแดนแสนจะงามรู้
ครับเป็นภาพโปสเตอร์น่ารักๆครับนักศึกษาก็เขียน โปสเตอร์นะครับบนกำแพงนะครับ ฉลองวันเกิดครบรอบปีที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดของท่านศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีครับ น่ารักมากเลย ศิลปากรก็สุขอย่างนี้ครับ
ตัวไกลกันแต่ใจผูกพันชื่นชู
ครับข้างหลังผมนี่คือคณะ สถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาศิลปากรที่วังท่าพระครับเดี๋ยว ผมจะแสดงนิทรรศการที่นี่ครับ เป็นนิทรรศการรวบรวมผลงาน ทั้งหมด ที่ผมทำมาสามสิบปีกว่าหกร้อยโครงการครับก็มาแสดงที่นี่ได้สักผมว่าไม่สักถึงห้าสิบโครงการครับแต่ว่า ให้โอกาสให้คณาจารย์นักศึกษาและผู้ที่สนใจเรื่องศิลปะมันไปเยี่ยมชมกันครับก็เป็นเกียรติครับ ก็เชิญครับตามมาเลยครับ
ศิลปากรเมื่อตอนจะจากกันไป ใครรู้บ้างหรือไม่ ในฤทัยโหย
นี่ฮะห้องโถงที่แสดงงานครับก็มีอะไรที่ผ่อนคลายครับ ผมทำสแตนที่แสดงงานเนี่ย มาจากไม้เก่าๆครับ ตอบโจทย์นะครับ ก็เป็นงานที่ humble ครับอ่อนน้อมถ่อมตน ยอดเยี่ยมเลย
อาจารย์เนี่ยจะ สอนโดยการให้เราปฏิบัติ เรียกว่า learning by doing นะฮะ ผมจำได้ตอนผมอยู่ชั้นปีที่สองเนี่ยอาจารย์ให้คนรถของอาจารย์เนี่ยซึ่งเป็นช่างเนี่ย มารับผมที่คณะกับเพื่อนอีกท่านหนึ่งเราก็ไปที่ระยองไปลุยกันใน ในสวนผลไม้ที่ระยองทำอาสม ศิลปินของอาจารย์นะฮะนอกจากในเรื่องของวิชาการวิชาชีพแล้วเนี่ยอาจารย์ยัง มากกว่านั้นคือในเรื่องของชีวิตนะฮะอาจารย์สอน ให้ผม ใช้ชีวิตในที่นี้ก็คือให้ทำงานให้ดีในขณะเดียวกันก็อย่าลืมใช้ชีวิตด้วย นะครับซึ่งซึ่งมันกินใจผมและผมคิดว่ามันเป็นหลักชีวิตที่ผมจะ เผื่อแผ่ไปบอกเพื่อนฝูงหรือว่าลูกศิษย์ลูกหา ของผมต่อไปนะครับ
ครับเป็นไงครับวังท่าพระสวยงาม เหนือคำบรรยายครับ ที่นั่นเต็มด้วยคนเก่งๆนะครับเต็มด้วยแนวความคิดใหม่ๆผมเรียกว่า disruptive innovation ครับ จริงๆน่าจะเพิ่มความ creative ไปด้วยครับที่สร้างสรรค์นะครับ สมเด็จครู ท่านสร้าง ท่านออกแบบ ควบคุมการก่อสร้างนะฮะพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เขย่าทั้งโลกสถาปัตยกรรมครับ ข้างล่างเป็นบาร็อกข้างบนเป็น มณฑปทรงจอมแหแบบผู้บาทสระบุรีครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความรู้ที่ผสมผสานอย่างนี้ครับผมว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของ ของ สำนักศิลปากรครับ แล้ว ข้างหน้าผมเนี่ยนะครับ ก็มีการจัดการบรรยายทางวิชาการขึ้นมานะครับ ก็มีคนมาร่วมฟัง กว่ายี่สิบท่านนะครับ มาเล่าให้ฟังถึง การลงทุนอสังหาริมทรัพย์ยังไงนะครับ ในช่วง New Normal นะครับ หลังโควิดนะ ห้าจี มาอะไรปรับตัวยังไงครับ ก็เป็นการบรรยายที่ที่มีความสุขที่สุดครับ เอ่อ เราใช้เวลาบรรยายประมาณวันครึ่งครับ ทุกคนก็กลับไปพร้อมกับ วิธีคิดใหม่ๆ เปิดโลกครับ ผมเรียกว่า Discover Discover ไม่เขาว่าเปิดนะครับ ปลาเป็นต้องว่ายทวนน้ำครับ เราจะต้องไม่ไป กังวล มากนักกับโควิด สิบเก้า ครับ ถึงเขาจะกลายพันธุ์ไปแล้วนะครับ ซึ่งหนักกว่าเดิมอีกก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกครับ แต่เราต้องเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้รู้ครับ ผู้เบิกบาน ที่สดใหม่ แล้วก็มีหัวใจที่อ่อนเยาว์ครับ การบรรยายก็เต็มด้วยสีสันครับ เต็มด้วยแนวคิดใหม่ๆครับ ผม เรียนรู้อะไรมากขึ้น ฉลาดขึ้นทุกครั้งที่ผมจัดบรรยาย ทางวิชาการทางอสังหาริมทรัพย์ครับ จริงๆผมบรรยายมาหลายครั้งนะครับ มีคนฟังผมที่ผมนับได้เนี่ยประมาณร่วมน่าจะ สามสี่หมื่นคนแล้วครับ ตลอดเวลาสามสิบปีนะครับ บางครั้งก็จัดบรรยายที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจนะทุกปีปีละสองครั้งนะครับ แต่หลังจากโควิดเราก็ไม่ได้จัดแล้ว นี่คือการบรรยายในรอบ น่าจะ เกือบสามปีครับที่มีการบรรยายขึ้นนะครับ ก็เป็นการเปิดโลกการเรียนรู้ครับ ไปดูบรรยากาศการบรรยายครับว่าเป็นยังไงนะครับ สนุกแค่ไหนครับ
เปิดแล้วโครงการชีวาชาเล่ บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่ บ้านเดี่ยวสองชั้นขนาด ห้าสิบ ตารางวา สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ พร้อมพื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร จอดรถได้ สาม คัน สิ่งอำนวยความสะดวกและสาธารณูปโภค ครบครัน พร้อมรับสิทธิสุดพิเศษใช้คลับเฮาส์ฟรี ห้า ปี อาทิสระว่ายน้ำ sport complex พิเศษโปรโมชั่นช่วงนี้จากราคา สี่ล้านห้าแสนบาทเหลือเพียง สามล้านเก้าแสนบาทเท่านั้น พร้อมรับแคมเปญแถมฟรี แอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น และฟรีค่าธรรมเนียมวันโอน โทรเลยอย่าคิดนานที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง ชีวาชาเล่ บ้านรักธรรมชาติ โอโซนอันดับเจ็ดของโลก ร่วมฉลองความสำเร็จของชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ พร้อมเปิดเฟสใหม่ คอนโดรักสุขภาพเพื่อที่อยู่อาศัยและการลงทุน มอบสิทธิพิเศษจากราคาปกติยูนิตละ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท จองด่วนวันนี้เพียง แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น การเดินทางสะดวกสบายจากกรุงเทพเพียง สี่สิบห้า นาที โดยรถไฟความเร็วสูง หรือโดยรถยนต์บนถนนมอเตอร์เวย์เพียงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง
ผมเพิ่งไป ผ่าตัดหัวใจมา ก็อยากหาสถานที่ สำหรับพักผ่อน คุณหมอแนะนำครับว่าควรจะ ไปพักผ่อนในต่างจังหวัด
สถานที่เนี่ยคิดว่าคอนโดเนี่ยจะเล็กๆจะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะปรากฏว่าเนื้อที่ใช้สอยอะไรครบสมบูรณ์แล้วก็โปร่งโล่งเหมือนกับบ้านอยู่กลางสวน
ต้องขอชื่นชมอาจารย์เชี่ยวค่ะ ที่ทำโครงการดีๆนี้ออกมาให้ทุกคนค่ะ
ลงทุนกับอสังหาเพิ่มพูนมูลค่ากับชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ คอนโดรักสุขภาพท่ามกลางธรรมชาติ โอโซนอันดับเจ็ดของโลก